สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่องของ The Cat Sector Spoil หนังนะครับ วันนี้เราก็ยังคงอยู่ในซีรีส์เรื่อง Money Heist กันนะครับ ซึ่งสำหรับคลิปนี้ครับ เราก็จะมามัดรวมเลยสำหรับ อี พี ที่ ห้า หก และก็ เจ็ด นะครับสำหรับใครที่ยังไม่ดู อี พี ก่อนหน้านะ ก็สามารถกดที่ลิงก์ด้านบนตรงนี้เอาไว้ได้เลยครับ เดี๋ยวผมจะแปะเอาไว้ให้นะ และถ้าหากว่าใครพร้อมแล้วเนี่ยก็มาฟัง อี พี ห้าถึงเจ็ด ต่อกันได้เลยนะครับ ความเดิมจากตอนที่แล้วสารวัตรลาเกลเนี่ยตัดสินใจอนุมัติคำสั่งยิงนะ แต่ว่าเกิดผิดตัวเข้า อาร์ตูโรจึงได้รับบาดเจ็บครับ แต่ว่ากระสุนเนี่ยก็ไม่ได้เข้าจุดสำคัญสักเท่าไหร่นัก แต่มันทำให้เสียเลือดมากจึงต้องรีบหามเข้าไปในโรงกษาปทีมงานตำรวจเนี่ยโดยเฉพาะสารวัตรครับถูกโจมตีจากสื่ออย่างหนักเลย สารวัตรจึงต้องแก้เกมโดยด่วนนะ เธอโทรไปหาศาสตราจารย์โดยด่วนครับเพื่อจะขอให้ทีมแพทย์เนี่ยเข้าไปทำแผลให้กับอาร์ตูโรหน่อย ซึ่งทางศาสตราจารย์เองก็ไม่ธรรมดาครับ ก่อนที่จะมาปล้นในครั้งนี้นะ หลักสูตร ห้า เดือนของพวกเขาเนี่ยมีการเรียนเรื่องตัวประกันถูกยิงด้วยนะทำให้ลูกทีมเนี่ยมีประสบการณ์ที่จะรับมือกับเหตุการณ์พวกนี้ครับ ว่าแผลจุดไหนสำคัญอย่างไรบ้าง เส้นเลือดอยู่บริเวณไหนอะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่งเคสของอาร์ตูโรต้องได้รับการผ่าตัดเท่านั้น การทำงานในรอบนี้ครับตำรวจเนี่ยต้องการพลิกสถานการณ์พลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสให้ได้แน่นอนครับว่าตำรวจจะหาคนเข้าไปพร้อมกับทีมแพทย์เพื่อทำการผ่าตัดนั่นเอง และก็จะสืบเหตุการณ์ภายในไปด้วย แล้วคนคนนั้นก็คือรองสารวัตรอังเกลนั่นเองนะครับ ศาสตราจารย์ก็อนุญาตให้หมอเข้ามาได้นะ เพราะว่าถ้าหากว่าปล่อยอาร์ตูโรตายเนี่ยก็คงไม่เป็นผลดีอย่างแน่นอน ภาพตัดมาที่โมนิก้านะหลังจากถูกยิงเข้าที่ขาเนี่ยอาการแผลของเธอเนี่ยก็ไม่ดีขึ้นเลย แผลเกิดการติดเชื้อขึ้นครับทำให้เธอเนี่ยมีไข้ ต้องทำการผ่าตัดกระสุนออกไปโดยด่วน เดนเวอร์ก็พาพ่อมาช่วยดูแลเธอด้วยครับ ว่าอาการของเธอตอนนี้น่าเป็นห่วงแล้ว ซึ่งก็ดูแล้วเนี่ยเดนเวอร์ค่อนข้างจะเป็นห่วงเธอมากๆเลยละครับ โมนิก้าพอรู้ว่าอาร์ตูโรถูกยิงนะก็เป็นห่วงอย่างมากเลย เธอรู้ว่าทั้งหมดเนี่ยเป็นเพราะเธอนะ อาร์ตูโรไม่รู้เลยว่าโมนิก้ายังอยู่ เขาจึงทำอะไรบ้าๆแบบนี้ลงไป โมนิก้าได้เขียนข้อความใส่กระดาษครับ แล้วก็ขอร้องให้เดนเวอร์เนี่ยช่วยแอบเอาไปส่งให้กับอาร์ตูโรที อาร์ตูโรมันจะได้สบายใจขึ้นอะไรประมาณนี้นะครับ ทางด้านของตำรวจครับ สารวัตรลาเกลเนี่ยจะส่งทีมแพทย์เข้าไปนะ และก็จะมีรองสารวัตรอังเกลเข้าไปด้วย เพราะรองสารวัตรเนี่ยชำนาญเรื่องพวกอาวุธปืนเป็นอย่างมากครับ นอกจากนี้แล้วยังส่งเจ้าหน้าที่อีกชุดหนึ่งเนี่ยเข้าไปยังอุโมงค์ทางลับใต้ดินอีกด้วย ซึ่งไอ้ทางเส้นนี้เนี่ยเป็นทางที่เพิ่งสร้างไม่กี่เดือนก่อนหน้าครับแล้วก็คาดว่าคนร้ายเนี่ยยังไม่รู้ทางเส้นนี้อย่างแน่นอน นี่จะเป็นแผนการที่ทำให้ฝั่งของตำรวจเนี่ยกลับมาได้เปรียบอีกครั้งหนึ่งนั่นเอง อาตูโรได้รับอนุญาตครับให้สามารถคุยโทรศัพท์กับเมียของตนเองได้นะแต่ที่พีคกว่านั้นเนี่ยคืออาตูโรดันเรียกชื่อเมียของตนเองผิดเรียกว่าโมนิก้านั่นเองครับ เบอร์ลินเนี่ยถึงกับขนาดหัวเราะชอบใจในความเจ้าชู้ของเขานะส่วนเดนเวอร์เองเนี่ยที่กำลังจะแอบเอาจดหมายให้นะเขาก็เปลี่ยนใจไม่เอาให้แล้วครับเพราะว่าเขาเนี่ยไม่ชอบในตัวอาตูโรเท่าไหร่นักไม่นานเจ้าหน้าที่ส่งทีมแพทย์เข้ามาเพื่อทำการผ่าตัดแก๊งโจรเนี่ยก็ทำการค้นตัวก่อนที่จะให้เข้ามาครับซึ่งทางศาสตราจารย์เนี่ยก็ดูกล้องอยู่แล้วและเขาก็จำได้ดีว่าไอ้คนที่เข้ามาด้วยเนี่ยมันไม่ใช่หมอทั้งหมด เพราะว่าศาสตราจารย์เคยเห็นหน้ารองสารวัตรอังเกลที่ร้านกาแฟมาแล้วครับรู้ดีว่าคือตำรวจ ฉะนั้นพวกเขาจะซ้อนแผนของตำรวจครับด้วยการส่งหมาไม้โทรจันกลับไปหาตำรวจแทน คือแก๊งโจรเนี่ยทำทีเป็นขอตรวจค้นอุปกรณ์ต่างๆของใช้ส่วนตัวรวมไปถึงแว่นตาอะไรพวกนี้ด้วยนะ ซึ่งในระหว่างการตรวจค้นเหล่านี้ครับแก๊งโจรก็ได้มีการทำการดัดแปลงแว่นของอังเกลครับแล้วก็ฝังอุปกรณ์ดักฟังขนาดเล็กเข้าไปที่แว่นด้วยฉะนั้นต่อไปนี้อังเกลไปไหนทำอะไรศาสตราจารย์เนี่ยจะได้ยินทั้งหมดเลยรวมไปถึงการเคลื่อนไหวของตำรวจครับก็จะไม่รอดพ้นหูของศาสตราจารย์ไปได้เลยจากที่ฝั่งของตำรวจกำลังคิดว่าตนเองได้เปรียบแต่แท้จริงแล้วครับพวกเขากำลังเสียท่าแก๊งโจรแก๊งนี้อีกครั้งหนึ่งเสียแล้วล่ะครับ ตัวประกันทั้งหมดใส่หน้ากากดาลีนะยืนล้อมรอต้อนรับทีมแพทย์อยู่แล้วทำให้ไม่สามารถแยกออกได้เลยว่าจริงๆแล้วใครเป็นใคร ส่วนทางด้านของโมนิก้าเองแผลก็ติดเชื้อครับต้องได้รับการรักษาเช่นกันเดนเวอร์จึงวางแผนกับมอสโกนะว่าจะเข้าไปขโมยมีดของหมอครับแล้วก็ยามาด้วยเพื่อที่จะเอาไปช่วยรักษาโมนิก้านั่นเอง ทางทีมแพทย์ได้รับคำสั่งมาว่าให้ใช้ระยะเวลาในการผ่าตัดให้ประมาณสามสิบนาทีขึ้นไปนะเพราะว่าทีมตำรวจติดอาวุธเนี่ยอีกชุดหนึ่งกำลังจะมุ่งหน้าเข้าไปที่อุโมงค์ลับใต้ดิน ซึ่งทีมตำรวจที่เข้ามานั้นก็จะใส่ชุดสีแดงครับพร้อมหน้ากากดาลีด้วยเพื่อที่ว่าจะได้แอบปะปนกับตัวประกันนั่นเองล่ะครับ ในระหว่างการผ่าตัดครับเดนเวอร์เนี่ยก็แอบฉกมีดมาได้อันนึงนะและเขาเองก็ทำจดหมายของโมนิก้าหล่นที่พื้นซึ่งไนโรบีก็เก็บเอาไว้ได้ครับทำให้เธอเนี่ยรู้มาว่าแท้จริงแล้วโมนิก้ายังไม่ตาย เบอร์ลินรู้ดีว่าอังเกลนั้นไม่ใช่หมอครับจึงแกล้งบอกให้เย็บแผลให้ดูหน่อยสิ แล้วเขาก็ต้องการดูที่ว่าอังเกลเนี่ยจะทำยังไงครับแน่นอนว่าอังเกลเนี่ยเย็บไม่ได้ครับเขาจึงแก้ตัวว่าตนเองนะรู้สึกเวียนหัวนะเพราะว่าไม่เคยทำงานท่ามกลางปืนจ่ออยู่แบบนี้ ตัดภาพมาที่ศาสตราจารย์นะซึ่งดักฟังวิทยุอยู่แต่ว่ารอบนี้เนี่ยตำรวจเปลี่ยนมาใช้สัญญาณอีกช่องหนึ่งแทนถึงแม้ว่าฝั่งของศาสตราจารย์เนี่ยจะสามารถจับคลื่นสัญญาณได้ครับแต่ว่าก็ไม่อาจจะฟังได้นะว่าตำรวจพูดคุยอะไรกันรู้มาแค่ว่าตอนนี้เนี่ยตำรวจสั่งการแบบถี่ๆเลยซึ่งคาดเดาว่าตำรวจเนี่ยน่าจะใกล้บุกเข้าไปถึงแล้ว ศาสตราจารย์จึงโทรหาเบอร์ลินให้เตรียมแผนขั้นต่อไปได้เลยครับคือแก๊งโจรเนี่ยเรียกได้ว่าพวกเขาก็รู้อยู่แล้วนะว่าตำรวจจะต้องมาแผนนี้ แผนที่พวกแก๊งโจรจะรับมือนะครับคือเบอร์ลินเนี่ยสั่งการให้กับตัวประกันทั้งหมดเปลี่ยนหน้ากากทันทีครับทีนี้ถ้าหากว่าใครเข้ามาโดยใช้หน้ากากอันเดิมเนี่ยพวกเขาก็จะรู้ได้ทันทีเลยว่าคนคนนั้นคือตำรวจที่ปลอมตัวมานั่นเอง การผ่าตัดของอาร์ตูโรนั้นถือว่าเป็นไปได้ดีครับทีมแพทย์ทั้งหมดเนี่ยก็กำลังจะเดินทางออกจากนอกโรงกษาไป เมื่อเดินมาถึงหน้าประตูทางออกเท่านั้นนะครับรองสารวัตรอังเกลเนี่ยก็ต้องอึ้งแดกไปเลยเมื่อภาพที่เขาเห็นเนี่ยคือหน้ากากของตัวประกันทั้งหมดถูกเปลี่ยนไปหมดแล้วทางด้านอาการของโมนิก้านะทั้งเดนเวอร์และก็มอสโกเนี่ยกำลังลงมือผ่าตัดแผลของเธอครับแต่ว่ามอสโกนั้นเป็นช่างนะไม่ใช่หมอทำให้ทุกอย่างเนี่ยดูแล้วจะแย่กว่าเดิมลงไปเสียอีกไนโรบีสะกดรอยตามมาพอดีครับตอนนี้เธอก็รู้ความจริงแล้วว่าทั้งสองพ่อลูกเนี่ยแอบซ่อนตัวประกันที่หลายๆคนคิดว่าตายไปแล้วและนี่มันเป็นการขัดคำสั่งของเบอร์ลินแต่ว่าไนโรบีเนี่ยก็ไม่สนใจคำสั่งพวกนั้นหรอกครับเธอช่วยมอสโกผ่าตัดและก็เย็บแผลใหม่และเธอก็ไม่ได้นำเรื่องนี้ไปฟ้องแต่อย่างใด ทางฝั่งที่ประตูทางออกนะทีมแพทย์และก็รองสารวัตรอังเกลเนี่ยกำลังเดินทางออกนอกประตูไปซึ่งเวลาตามแผนที่ตำรวจได้วางเอาไว้นะเมื่อทีมแพทย์ออกมาหมดเมื่อไหร่เนี่ยทีมบุกที่รออยู่ครับก็จะเข้ามาทางอุโมงค์ทันที รองสารวัตรรีบวิ่งกลับมาที่เต็นท์เลยนะพร้อมกับแจ้งข่าวว่าให้ถอยกำลังออกมาโดยด่วนเลยเพราะว่าตอนนี้เนี่ยคนร้ายได้เปลี่ยนหน้ากากไปหมดแล้ว ทั้งสารวัตรแล้วก็ผู้พันครับจึงต้องสั่งยุติการบุกที่อุโมงค์ทันทีเลยไม่เช่นนั้นตำรวจที่เข้าไปเนี่ยคงต้องงานงอกจบไม่สวยอย่างแน่นอน ทางด้านของศาสตราจารย์ครับตอนนี้เขาก็นั่งยิ้มสบายใจแล้วครับเพราะว่าเครื่องดักฟังที่ติดกับแว่นตาของรองสารวัตรเนี่ยมันทำให้ศาสตราจารย์ได้ยินทั้งหมดเลยนะว่าพวกตำรวจนั้นพูดคุยอะไรกันไม่ว่าจะแผนไหนอะไรหรือยังไงเนี่ยเรียกได้ว่าศาสตราจารย์เนี่ยก็นำหน้าอยู่หนึ่งก้าวเสมอ ถึงแม้ว่าศึกนอกจะจบไปแล้วนะครับตอนนี้แต่ว่าศึกในเนี่ยก็ยังคงอยู่ครับโตเกียวเองแอบเข้าไปที่ห้องของเบอร์ลินครับใช้ปืนบังคับให้เบอร์ลินเนี่ยโทรไปสารภาพผิดกับศาสตราจารย์นะเพราะว่าเบอร์ลินนั้นสั่งฆ่าโมนิก้านั่นเองพอศาสตราจารย์รู้เนี่ยเขาก็ไม่พอใจเป็นอย่างมากเลยและศาสตราจารย์ก็ควรจะหาวิธีลงโทษเบอร์ลินครับเพราะว่าเขาเนี่ยเป็นผู้บัญชาการใหญ่จะให้ลูกน้องเนี่ยมาละเมิดกฎอีกไม่ได้ต่อไป เมื่อเวลาผ่านไปนะศาสตราจารย์ดักฟังการคุยโทรศัพท์ของรองสารวัตรครับแล้วก็รู้มาว่าแท้จริงแล้วเนี่ยรองสารวัตรแอบรักลาเกลมานานครับแต่ว่าลาเกลเนี่ยเธอไม่เล่นด้วยสักเท่าไหร่นักนะเพราะว่าต่างคนก็ต่างมีครอบครัวอยู่แล้ว แผนต่อไปของฝั่งตำรวจครับคือจะสืบจากหน้าตาของลีโอและก็โตเกียวนั่นเองแหละครับเพราะว่าลีโอกับโตเกียวเนี่ยเคยเข้าไปที่โรงกษาปเพื่อวิเคราะห์ระบบเตือนภัยนั่นเอง แล้วสิ่งที่ตำรวจได้จากกล้องวงจรปิดนะก็คือภาพกุญแจรถครับในวันก่อเหตุ ตำรวจวิเคราะห์รุ่นยี่ห้อในวันเกิดเหตุครับแล้วก็ตรวจสอบทั้งหมดทั้งบนท้องถนนร้านค้ารวมไปถึงลานจอดรถในละแวกนั้น ตำรวจสืบมาครับสุดท้ายเขาก็รู้มาว่ามันคือรถซีดรุ่นเก่านะและตอนนี้พวกเขาก็รู้แล้วด้วยว่าจะต้องไปตามหารถคันนี้ที่ไหนศาสตราจารย์พอได้ยินเรื่องของรถคันดังกล่าวครับก็เกรงว่าตำรวจเนี่ยจะตามรอยเจอขึ้นมาจริงๆไอ้รถคันนี้นะครับศาสตราจารย์เคยให้เงิน หนึ่งพัน บอกให้เฮลซิงกิเนี่ยเอารถคันนี้เนี่ยไปจ้างให้พนักงานที่โรงบดรถแล้วก็สั่งให้พนักงานเนี่ยบดรถทิ้งต่อหน้าทันทีเลย แต่ว่าเฮลซิงกิกลับไม่ทำตามนั้นนะครับเฮลซิงกิเนี่ยไม่ได้ทำลายรถแต่ว่าเขาเนี่ยจอดเอารถไปทิ้งไว้ที่โรงบดซากเฉยๆแล้วเขาก็อมเงิน หนึ่งพัน เอาไว้เองตอนนี้เศษเงินอันน้อยนี้นะครับอาจจะทำให้แผนปล้นเงินกว่า สองพัน ล้านยูโรเนี่ยจะต้องพังพินาศเสียแล้วล่ะครับ ศาสตราจารย์จึงเดินทางไปที่ลานเก็บซากรถทันทีนะเพื่อลบรอยนิ้วมือต่างๆที่ติดอยู่ในรถคันนั้นเพราะว่านั่นอาจจะเป็นหลักฐานที่จะสาวถึงตัวเขาก็เป็นได้ศาสตราจารย์ขี่มอเตอร์ไซค์เข้าไปนะครับแล้วก็ลักลอบเข้าไปในนั้นนะแต่ว่าก็ถูกพนักงานที่เฝ้าอยู่ครับจับเอาไว้ได้ศาสตราจารย์พยายามยัดเงินครับแต่สงสัยเนี่ยเงินอาจจะไม่มากพอนะสุดท้ายพนักงานเนี่ยก็ปล่อยหมาไล่กัดศาสตราจารย์ครับจนเขาเนี่ยต้องรีบวิ่งหนีออกมาเลยทันที สารวัตรลาเกลนะได้โทรกลับมาหาศาสตราจารย์อีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อที่เธอจะบอกว่าเรือที่ศาสตราจารย์ขอไปเนี่ยตอนนี้หาให้ไม่ได้นะ อีกทั้งสารวัตรลาเกลยังอ้างอีกว่าเธอขอให้ศาสตราจารย์เนี่ยปล่อยตัวประกันแปดคนได้ไหมและเธอยังเน้นย้ำอีกว่าต้องขอเป็นเด็กนักเรียนก่อนด้วยนะ เมื่อถูกกดดันเข้าไปมากๆครับศาสตราจารย์ก็บอกว่างั้นผมจะยอมปล่อยแปดคนก็ได้เตรียมจดชื่อเอาไว้ได้เลย แต่ถ้าว่าแปดคนที่ปล่อยมาเนี่ยกลับไม่มีชื่อของสาวน้อยอลิสันครับ ซึ่งตำรวจเองถูกทางเบื้องบนกำชับมานะว่าต้องมีอลิสันด้วยสุดท้ายศาสตราจารย์ก็บอกว่างั้นเอางี้ไหมล่ะแลกกันผมจะปล่อยอลิสันหนึ่งคนแต่ว่าอีกแปดคนเนี่ยผมไม่ปล่อยนะทางตำรวจจะว่ายังไงแน่นอนครับว่าสารวัตรลาเกลเนี่ยต้องเลือกเด็กสเปนแปดคนมากกว่าลูกสาวทูตของอังกฤษ แต่ว่าผู้พันเนี่ยก็เน้นย้ำเลยนะว่าเราทำแบบนั้นไม่ได้เบื้องบนต้องการตัวอลิสันก่อนคืออารมณ์ประมาณว่า วี ไอ พี สุดๆล่ะครับ ผู้พันก็บอกว่าเลือกไปเลยพี่น้องมีอะไรเนี่ยเดี๋ยวผมรับผิดชอบเอง ลาเกลก็เลยต้องคอยตามครับสุดท้ายเธอก็บอกว่างั้นเธอเลือกอลิสันคนเดียว ศาสตราจารย์ก็ถึงกับแซวเลยนะครับว่าไม่น่าเชื่อเลยว่าคุณตำรวจจะเลือกแบบนี้นะงั้นผมขอเวลาอีกหนึ่งชั่วโมงแล้วกันขอเวลาคิดก่อนเดี๋ยวยังไงจะโทรไปบอกอีกทีหนึ่ง ตำรวจมีระยะเวลาอีกหนึ่งชั่วโมงครับที่จะรอคำตอบแต่ว่างานอื่นๆเนี่ยก็คงต้องสืบต่อไปครับและการพูดคุยในครั้งนี้เนี่ยศาสตราจารย์ก็ได้แอบบันทึกเทปเสียงเอาไว้ด้วยนะ ทางด้านของสารวัตรลาเกลและทีมงานครับตอนนี้พวกเขาคาดว่าน่าจะเหลือที่เดียวเท่านั้นละครับที่คนร้ายเนี่ยจะเอารถไปซ่อนและพวกเขาก็จะมุ่งหน้าไปที่ลานเก็บซากรถในทันที ทางฝั่งของศาสตราจารย์ที่ดักฟังอยู่เนี่ยพอได้ยินแบบนั้นก็อยู่ไม่สุขเลยครับเพราะว่าตำรวจเนี่ยคลำทางมาจะเจออยู่แล้ว ศาสตราจารย์จึงต้องแอบไปที่ลานเก็บซากรถอีกรอบหนึ่ง ครั้งนี้ครับเขาก็แอบเข้าไปจนสำเร็จนะได้ใช้น้ำยาเนี่ยลบรอยนิ้วมือออกไปจนหมดแล้วศาสตราจารย์ก็ได้แอบเอากระดุมเสื้อครับหรืออะไรสักอย่างเนี่ยวางไว้ที่เบาะรถด้วย หลังจากลบเสร็จเรียบร้อยเนี่ยพอจะออกมาก็เจอกับตำรวจเข้ามาพอดีครับศาสตราจารย์จึงต้องแอบไปซ่อนที่ท้ายรถตู้อีกคันหนึ่ง ทางตำรวจได้ไปติดต่อกับพนักงานที่เฝ้าลานเก็บรถอยู่นะแน่นอนว่าพนักงานต้องให้ความร่วมมือครับและเขาก็พามาที่รถคันดังกล่าวสารวัตรลาเกลได้กลิ่นของสารเคมีครับที่ใช้ลบรอยนิ้วมือออกและกลิ่นเนี่ยมันก็ยังใหม่ๆอยู่ลาเกลจึงสั่งให้ค้นบริเวณโดยรอบทันทีเพราะคาดว่าคนร้ายเนี่ยอาจจะหนีไปได้ไม่ไกล แต่ว่าทางของฝั่งศาสตราจารย์ครับเขาก็แก้เกมนะด้วยการปลอมตัวเป็นคนสติไม่ดีครับเอาพวกน้ำมันพวกดินพวกอะไรพวกนี้แหละมาใส่ในหัวจนหมดเลยนะแล้วก็ใช้เหล็กแทงจมูกครับจนมีเลือดกำเดาไหลออกมา พอตำรวจอีกคนนึงเรียกตรวจครับศาสตราจารย์เนี่ยก็แกล้งฉี่แตกทันทีเลยทำให้ตำรวจคนนั้นเชื่อว่าเป็นคนสติไม่ดีจริงๆแล้วมั้งครับจึงปล่อยตัวไปเรียกได้ว่าศาสตราจารย์เนี่ยรอดมาได้อย่างหวุดหวิดเลยนะครับในช็อตนี้ หลังจากที่ศาสตราจารย์หนีออกมาได้แล้วนะไพ่ตายของเขาเนี่ยคือเทปเสียงนั่นเองนะครับศาสตราจารย์สั่งให้โตเกียวเนี่ยปล่อยเทปเสียงออกไปทันทีเลยทำให้สำนักข่าวต่างๆเนี่ยประโคมข่าวใหญ่โตเลยว่าทำไมรัฐบาลและก็ตำรวจเนี่ยถึงยอมแลกลูกสาวของทูตหนึ่งคนกับเด็กสเปนแปดคนซึ่งแน่นอนว่าดราม่าเนี่ยต้องเกิดขึ้นมาอย่างแน่นอนครับ คนที่ซวยที่สุดก็คือสารวัตรลาเกลนั่นเองเพราะว่าคลิปเสียงที่พูดเจรจานั้นก็คือเสียงเธอครับ ส่วนผู้พันเองก็ไม่ได้รับผิดชอบอะไรอยู่แล้วนะและเรื่องราวของหนังเนี่ยจะเป็นยังไงต่อครับก็ต้องมาติดตามกันต่อใน อี พี หน้านะครับ วันนี้ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมกันจนจบนะครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดซับให้กับช่องของ The Cat Sector กันด้วยนะส่วนคลิปอื่นๆจากช่องเราครับเดี๋ยวจะแปะไว้ให้ที่ตรงนี้ใครยังไม่ดูคลิปเก่าๆก่อนหน้าก็ฝากดูตรงนี้กันด้วยนะครับแล้วพบกันในคลิปหน้าสวัสดีครับ